สวัสดีครับ วันนี้ มาทำ Open Box ตามกล่องนะฮะ กับ Broken G Premium นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากOpen Box ตามกล่องก็อย่างที่รู้ว่ามันไม่สามารถใส่ roller อะไรเพิ่มเติมได้ ก็คือตามกล่องล้วนๆ ผมเคยทำคลิป Open Box ตามกล่องที่ว่าวิ่งยังไงที่ขึ้นสลับเลนยังไงไม่ให้หลุดนะฮะ ก็เคยทำมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวแปะไว้ที่ลิงก์ท้ายคลิปเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นแนวทำ Open Box ตามกล่องอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้การันตีว่ามันจะวิ่งดีนะฮะ ก็แค่ให้ดูเป็นแนวทางและมันทำได้แค่กับ Broken G นะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะ ก็ สลับ roller อันนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ติดตาม แต่ถ้าใครไม่ได้ติดตามกันมาก็ เดี๋ยวทำให้ดู ส่วนใหญ่เวลาขึ้นสลับเลนมันจะมีการชิ่งแบบว่าปึ๊บปึ๊บเนี่ย ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ น่าจะเคยเห็นอยู่นะสลับเลนอะ แบบพื้นฐานเลยนะที่ไม่ใช่โค้งตัวอยู่อะ ทีนี้เนื่องจากว่าตัวโลอ่ะมันตัวโลด้านหน้าของ MMA อ่ะมันต่ำปุ๊บเวลาเจอเนินชิ่งอ่ะ ที่เป็นสลับเลนอ่ะ มันจะชิ่งไม่ค่อยอยู่ ชอบหลุด วิธีทำเบื้องต้นนะครับก็คือให้สลับ roller ที่มันมีความสูงกว่าก็คือ roller ด้านหลังเนี่ย มาไว้ด้านหน้า มันจะลดแรงกระแทกแบบ แรงชิ่ง เพราะว่าโลมันมีฐานอยู่ก็จะลดแรงชิ่งได้ให้สลับกันแบบนี้ สลับแล้วนะ แล้วด้านหลังทำยังไง ด้านหลังเนี่ยเราจะใช้ตัว roller ขันกับตัว body ตัว Broken G อาจจะมีรูขันน็อต อยู่ด้านตรงโช้คนี่ หลายคนก็ไม่รู้เนาะแต่หลายคนก็สงสัยว่ามันขันได้ไหมจริงๆมันขันได้นะ เห็นปะ ทำให้ roller มันอยู่สูงช่วยประคองรถได้ด้วย แต่ ความเร็วอาจจะลดลงเพราะ roller มันตำแหน่งสูง แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างเดี๋ยวรอขันเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วนะ ก็ ใส่ลงกล่องได้ สามารถชิดโค้งได้โดยที่ ไม่ติดตัว ก้ามปู นะฮะไม่ติดแน่นอนเห็นไหม อันนี้ชิดโค้งสุดแล้วไม่ติด หรือถ้าใครคิดว่าก้ามปูมันเกะกะ ไม่ เพราะว่าก้ามปูเนี่ยปกติ ตัวก้ามปูหลังเนี่ยมันสามารถทำหน้าที่เบรกได้ด้วย ในระดับหนึ่ง แต่ว่า ถ้าใครไม่อยากให้เบรกก็แกะออกแค่นั้นเอง นะ ไหวก็ได้ไม่ไหวก็ได้ ข้อเสียอย่างหนึ่งของมันคือ เวลา เนื่องด้วย body อะ body มันขยับได้ใช่ไหมเพราะมันยึดแค่ตัวปิดตู ฉะนั้น มันก็จะทำให้ roller มันคลอนได้เพราะ body มันขยับได้มันไม่เหมือนตัวนี้ที่ว่ามันยึดแน่นเลย นะตัวนี้มันคลอนขยับได้ ฉะนั้นข้อเสียที่ผมจะบอกคือว่ามันอาจจะทำให้เกิดการคลอนพอคลอนปุ๊บมันก็อาจจะทำให้ความมั่นคงในการเข้าโค้งไม่ค่อยมีโอกาสหลุดก็สูงนะครับ ส่วนวิธีแก้ไม่มีนอกจากว่าจะติด roller ไปใส่ที่ตำแหน่ง ก้ามปูตามเดิม แต่โค้งไวขึ้นไหมผมว่าน่าจะโค้งไวขึ้นนะ แต่ก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันว่าปกติผมเล่นตัวอื่นเล่นพวก มัดเฟรมอะไรเงี้ยแต่ว่าเห็นคนอื่น เห็นคนที่เล่น Broken G ก็เคยมีทำแบบนี้นะ แต่ที่เขาบอกกันว่าข้อเสียคือ body มันคลอนง่ายแค่นั้นเองนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะฮะเผื่อใครจะเบื่อการจัดตำแหน่ง Open Box ตามกล่องที่เป็น pattern เดิมๆนะฮะเผื่อใครมี Broken G และอยากลองก็ลองได้ ไม่ได้การันตีผลว่าแต่งแบบนี้แล้วชนะนะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามกันนะฮะสนับสนุนการดูโฆษณา คลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ขอบคุณไวรัส mini4wd นะสปอนเซอร์หลักของเราจำหน่ายรถและอะไรทามิยาเลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ ฝากไปทำเพจไวรัส mini4wd ออกมาจากช่องไมแคทได้ส่วนลดในการซื้อของภายในร้านไวรัส mini4wd ถึง 15% ในกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ